สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ กับข้าวนะคะ ผัดเห็ดนะคะวันนี้เราจะทำผัดเห็ดนะคะเพื่อนๆ เย็นนี้ก็ไปเก็บเห็ดมาก็เอามาแค่พอกินเองนะคะเพื่อนๆกินหนึ่งคนนะคะดังนั้นก็ให้เพื่อนนะคะเพื่อนๆเย็นนี้ก็ไม่ได้เอานะคะ ก็เอามาแค่กินสำหรับ หนึ่งครั้งนะคะหนึ่งครั้งหนึ่งคนนะคะ เพราะว่าที่บ้านยายนิด พ่ออุ้ยเขาก็ไม่กินเห็ดนะคะ ลูกก็ไม่กินเห็ดนะคะ ไม่มีใครกินเห็ดเลย มีแต่ยายกินอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยเอามาแค่ กินหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนก็เท่านี้เองนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะทำการผัดเห็ดค่ะ ผัดเห็ดกันนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนมีแค่เนยอย่างเดียวนะคะ เนยแล้วก็กระเทียมนะคะ แค่นั้นเองนะคะเพื่อน ก็ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่ลงไปอีก ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการผ่าเห็ดนะคะ เห็ดก็ดูงามดีนะคะ เพื่อนๆสวยนะคะ ก็จะใส่อย่างนี้ลงไปเลยนะคะ นี่เป็นแมงเราก็จะทิ้งนะคะเพื่อน ทำเป็นชิ้นแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเอาที่ชอบเลยนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ ทำแบบนั้นเลย ชิ้นใหญ่ๆเล็กๆก็ได้หมดนะคะ อันนี้ดอกเขาไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ มีแมงกินเนาะ ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อน นี่คือขาเห็ดนะคะ ขาเห็ดนะคะ ขาเห็ดใหญ่ๆนะคะเพื่อน นี่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็สวยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ขานี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เราก็ผ่าอย่างนี้เลย เห็ดงามมากเลยนะคะเพื่อน งามๆนะคะ ดูเห็ดอันนี้เห็ดขาลายนะคะเพื่อนอันนี้ ว่าเขาจะงามไหมงามเหมือนกันนะคะ ขาลายก็งามนะคะเพื่อน อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ก็สวย อันนี้ก็สวยนะคะเพื่อนเป็นดอกแล้วเป็น วัยรุ่นนะคะเห็ดวัยรุ่นนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่กระเทียมลงไปนะคะเพื่อนสับกระเทียมใส่นะคะ ก็จะผัดอย่างนี้นะคะเพื่อนผัดไปจนแห้งนะคะ ผัดกับเนยเฉยๆนะคะเพื่อน เดี๋ยวนี้ก็จะใส่เนยลงไปอีกนะคะเพื่อน ทิ้งลงไปเลยนะคะใส่เนยลงไปอีก เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อน นิดหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ถ้าใครชอบใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ ก็คือเครื่องปรุงก็มีเท่านี้นะคะเกลือพริกไทย กระเทียมนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ จะทานกับสเต็กนะคะเพื่อนความจริงเขาต้องผัดให้แบบว่าให้เหลืองกว่านี้อีกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ผัดเห็ดนะคะผัดเห็ด คายุวานนะคะอันนี้คือทานกับเนื้อนะคะทานกับสเต็กนะคะเพื่อนๆ ต้องผัดให้แห้งกว่านี้นะคะทีนี้ก็จะผัดให้แห้งกว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆ ให้เขาเป็นสีเหลืองเกรียมกว่านี้เลยนะคะ